เจาะไข่แดงก่อนนะ หม่ำแล้วนะ มันข้นหอมไม่คาวเลยนะคะ ด้วยเทคนิคที่เราพาเพื่อนๆทำหมูเนี่ยละลายเข้าไปในปากเลยนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำโจ๊กหมูทรงเครื่องค่ะ ซึ่งนอกจากที่เราจะมาสอนเพื่อนๆทำแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้มารู้กันว่า ถ้าเกิดอยากจะทำโจ๊กหม้อใหญ่ๆไปขายเนี่ย ต้นทุนต่อ1หม้อจะประมาณกี่บาทนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าควรเอาไปทำขายหรือเปล่าค่ะ และที่สำคัญสูตรที่เรานำมาสอนนะ ก็เป็นสูตรสำหรับที่ทำขายจริงๆเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวตอนแรกเราจะมาทำน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับซึ่งวัตถุดิบหลักๆวันนี้เลยนะครับจะทำเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะครับก็จะมีขาตั้งกับเล้งนะครับอันนี้ขาตั้งกับเล้งนี่คือเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปดูวิธีการทำน้ำซุปก่อนเลยครับสำหรับวิธีการทำน้ำซุปนะครับอันดับแรกเลยให้เราล้างขาตั้งกับเล้งให้สะอาดก่อนนะครับเสร็จแล้วให้เรานำน้ำเปล่าตั้งให้เดือดเลยนะครับเสร็จแล้วนำมาลวกครับ เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวหมูนะครับตัวนี้ใส่น้ำไปให้ท่วมเลยนะครับ ทำการลวกอย่างนี้ทิ้งไว้นะครับประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเรานำไปต้มได้เลยครับต่อไปจะเป็นการต้มน้ำซุปนะครับให้เราเตรียมน้ำครับให้เดือดอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่เล้งกับขาตั้งที่เราทำการลวกไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วเราก็ต้มไปให้เดือดเลยนะครับ หลังจากที่เราต้มมาเป็นเวลาประมาณ15 นาทีนะครับขั้นตอนนี้ให้เราช้อนฟองออกนะครับนี่นะครับช้อนฟองออกให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราช้อนฟองออกหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงรสชาติครับใส่เกลือลงไปครับตามด้วยผงปรุงรสครับเสร็จแล้วเราก็หรี่เป็นไฟกลางนะครับแล้วก็รอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราต้มต่อมาแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ15 นาทีนะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเราต้มไปประมาณ30 นาทีนะครับแต่ขั้นตอนต่อไปให้เราปิดแก๊สได้เลยนะครับพอเราปิดแก๊สเสร็จนะครับทีนี้เราก็ทำการนำเล้งกับขาตั้งขึ้นมาครับหลังจากที่เรานำกระดูกเล้งกับขาตั้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาตักกรองครับไม่ให้มีเศษหมูเศษกระดูกเศษเนื้อติดอยู่ในหม้อเลยนะครับ หลังจากที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการพักน้ำซุปไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวโจ๊กกันเลยนะครับ วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นปลายข้าวหอมนะครับหรือข้าวหอมหักนะครับเนี่ยนะครับเม็ดมันจะแบบเม็ดเต็มเม็ดอย่างนี้นะ1 กิโลครับตามด้วยข้าวเหนียว1ถ้วยตวงครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วเรานำมาล้างครับ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกนะครับ สาวน้ำออกนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำตัวข้าวตัวนี้ครับไปใส่ภาชนะที่เราจะทำการต้มได้เลยครับ นี่คือข้าวที่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ในภาชนะได้เลยครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมข้าวนะครับประมาณ2ข้อนิ้วครึ่งนะครับ2ข้อนิ้วครึ่งตรงนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำภาชนะตัวนี้ครับไปตั้งไฟแล้วทำการต้มโจ๊กได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็มาตั้งไฟครับแล้วก็กวนไปเรื่อยๆครับกวนจนกว่าข้าวจะสุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ข้าวเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราต้มข้าวมาแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ20นาทีนะครับสำหรับรอบแรกนะจนข้าวเริ่มหนืดๆอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราเติมน้ำลงไปอีก1รอบครับ เสร็จแล้วเราก็ต้มต่อครับ ก็จะได้ลักษณะความหนืดมาประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาใส่น้ำอีกรอบนึงครับและขั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครจะทำเป็นโจ๊กกับใบเตยนี่ก็สามารถใส่ใบเตยได้นะครับแต่ว่าต้องให้แน่ใจด้วยนะครับว่าโจ๊กของเราจะหมดภายในวันนั้นนะครับเพราะว่าใบเตยก็สามารถทำให้โจ๊กของเราเสียได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับทีนี้เราก็คนไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะได้ลักษณะของโจ๊กที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็พยายามหมั่นคนให้ตลอดนะครับอย่าหยุดบ่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้สักแป๊บนึงเนี่ยแหละครับจะมีปัญหาเกิดเลยเพราะตัวข้าวข้างล่างนะครับมันจะไหม้ได้นะครับให้เราทำการคนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆต้องการให้โจ๊กของเรามันเหลวกว่านี้อีกหน่อยนึงก็สามารถเพิ่มน้ำได้อีกนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่โจ๊กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เราเคี่ยวตัวโจ๊กของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับจนได้ความเหนียวตามที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เราปิดแก๊สได้เลยครับพอปิดแก๊สเสร็จปุ๊บเราก็เปิดฝาทิ้งไว้พักไว้เป็นเวลาประมาณ20นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวอีก20นาทีเรามาเจอกันครับ และนี่คือโจ๊กของเรานะครับที่เราทำการพักไว้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เรานำน้ำซุปที่เราต้มไว้รอบแรกเลยนะครับนำมาเทใส่ได้เลยนะครับ เทใส่ให้ท่วมตัวโจ๊กของเราเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการรวนหมูนะครับอันดับแรกครับใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วตามด้วย3เกลอนะครับ3ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับแล้วก็ผัดให้หอมก่อนเลยนะครับ พอ3เกลอเราเริ่มหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับใส่หมูสับลงไปครับใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วใส่ซอสปรุงรสครับ น้ำมันหอยครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำเปล่าครับ และทีนี้เราก็รวนเลยครับ รวนไปจนกว่าจะสุกเลยนะครับ หลังจากที่เรารวนหมูมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเพื่อเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้สีมันเข้มขึ้นก็สามารถใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยก็ได้นะครับแต่สำหรับเราเราไม่ต้องการนะสำหรับเรื่องรสชาตินะครับปรุงตามใจชอบเพื่อนๆได้เลยนะเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ครับหาใส่ถาดพักไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำหมูเด้งกันครับวัตถุดิบหลักของหมูเด้งเลยนะครับนี่คือเนื้อหมูสับครับซอสปรุงรสนะครับน้ำมันหอยครับไข่ขาวครับวันนี้เราใช้ไข่ขาวเบอร์1 2 ฟองเลยนะครับแป้งข้าวโพดครับผงฟู พริกไทยป่นเดี๋ยวอัตราส่วนเราบอกไว้ใต้คลิปนะครับอันดับแรกเลยนะครับนำตัวหมูบดหรือหมูสับของเรานะครับใส่โถปั่นได้เลยครับหลังจากที่เราใส่หมูบดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยพริกไทยครับซอสปรุงรสครับใส่ลงไปได้เลยนะครับซอสหอยนางรมผงฟูแป้งข้าวโพดไข่ขาวครับเสร็จแล้วเราก็ทำการปั่นได้เลยครับ ปั่นเบอร์เบาก่อนนะครับเพื่อว่าให้ตัวเครื่องปรุงทุกอย่างของเราเข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็มาปั่นเบอร์แรงได้เลยครับ เราก็ยกออกมานะครับซุยๆขึ้นมานะครับเอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนด้านบนลงข้างล่างนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบแบบที่มีติดมันนะครับหรือว่าไม่ชอบให้มันๆนะก็ใช้เป็นเนื้อหมูธรรมดาเนี่ยครับเอามาปั่นได้นะครับทีนี้เราก็ปั่นต่อให้เนียนได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมูเด้งของเราเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำการลวกหมูเด้งกันได้เลยครับอันดับแรกก็คือให้เราต้มน้ำเปล่าๆไปก่อนเลยครับนี่คือตัวหมูเด้งที่เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมาครับหรือว่าเพื่อนๆจะให้เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็หยดลงไปในหม้อได้เลยครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะหมดเลยนะครับหลังจากที่เราใส่หมูลงไปในหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่รอให้มันเดือดขนาดนี้เลยนะเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สครับแล้วก็พักไว้ในหม้อได้เลยครับหมูเด้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปลวกตับกันก่อนเลยนะครับทำการล้างตับกันก่อนเลยนะครับนี่คือตับที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกครับใส่เกลือลงไปครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับที่เราใส่เกลือลงไปเพราะจะเป็นการล้างคาวตับออกด้วยนะครับเสร็จแล้วนำมาล้างครับ ระหว่างที่เราล้างอยู่นะครับตัวนี้ล้างน้ำเปล่านะครับให้เราบีบด้วยนะครับแต่อย่าบีบแรงมากเกินไปนะครับเดี๋ยวตับของเราจะเละได้นะที่เราต้องบีบออกมาเพราะว่าเราจะเป็นการไล่เลือดในตับออกด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็กรองน้ำออกครับ หลังจากที่เราเทน้ำออกรอบแรกแล้วนะครับทีนี้เราก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็พยายามบีบนะครับเหมือนเดิมครับอย่าบีบให้มันแรงมากเกินไปนะครับ เสร็จแล้วก็กรองน้ำออกเหมือนเดิมจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปใส่น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็ขยำครับล้างอีกรอบนึง แล้วก็นำไปกรองออกครับพอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึงครับไล่เลือดออกมานะครับพอเสร็จแล้วเราก็รินน้ำออกอีกรอบนึงครับหลังจากเทน้ำเปล่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราทำการใส่แป้งมันลงไปครับ ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำเอ็มแรปหรือว่าถุงพลาสติกนะครับมาห่อหุ้มไว้แล้วก็ไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างที่เรากำลังหมักตับอยู่นะครับตอนนี้เราจะมาซอยต้นหอมผักชีแล้วก็ขิงรอกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เอาไว้โรยหน้านะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับนี่คือขิงของเรานะครับช้อนกลางครับนำมาขูดเปลือกออกครับ นี่นะครับขูดตามร่องออกได้เลยครับขูดออกให้หมดเลยนะครับ อันไหนที่มันไม่ค่อยสวยเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็ที่เป็นแง่งๆนี่เราก็ตัดออกครับว่าอย่างนั้นมันจะง่ายในการซอยของเรานะครับหั่นเป็นแว่นๆก่อนนะครับตามยาวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็ซอยไปได้เลยครับ แล้วนี่คือต้นหอมผักชีกับขิงซอยของเราที่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาล้างตับกันเลยนะครับและนี่คือตับที่เราหมักไว้แล้วนะครับในตู้เย็นด้วยแป้งมันเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปครับ แล้วก็นำตับขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ทำการล้างไปเรื่อยๆเลยนะครับพอได้ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็นำตับขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ตับเราสะเด็ดน้ำสักแป๊บนึงเสร็จแล้วเราก็ไปล้วนตับได้เลยครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการลวกตับนะครับในกระทะนี่คือน้ำซุปกระดูกหมูที่เราเตรียมไว้นะครับซึ่งเราก็แบ่งมาจากที่เราทำโจ๊กนี่แหละครับนี่คือตับที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาลวกไม่นานครับแค่พอแน่ใจว่าตับของเราสุกเต็มที่นะครับแค่นี้พอนะครับไม่ต้องให้แข็งมากนะครับถ้าเกิดแข็งมากไปแล้วเวลาทานกับโจ๊กเราจะไม่อร่อยนะครับเสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยครับแล้วก็ใส่ภาชนะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ครับ
เอาละค่ะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการลวกไข่เพื่อที่จะเอาไปใส่โจ๊กนะคะซึ่งวิธีการลวกไข่เนี่ยเราจะลวกให้เป็นลักษณะเหมือนไข่ออนเซนนะคะวิธีการนะคะก็คือว่าเมื่อเราตั้งน้ำจนกระทั่งมันเดือดปุดๆแบบนี้แล้วนะให้เราปิดแก๊สลงแล้วอย่าเพิ่งใส่ไข่นะทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 นาทีเลยค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเทอร์โมมิเตอร์นะคะที่เอาไว้วัดอุณหภูมิน้ำได้นะก็เอามาวัดเลยนะคะให้อุณหภูมิอยู่แค่ประมาณ80 องศาแล้วค่อยใส่ไข่ลงไปนะคะ
หรือถ้าเกิดใครบางคนไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับก็ให้ทำการใช้กระบวยหรือตะแกรงอย่างนี้นะครับกวนน้ำไปเรื่อยๆครับเป็นการช่วยระบายความร้อนนะครับเป็นเวลาประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับนี่นะครับเอาอุณหภูมิประมาณนี้นะครับระหว่าง 80-90 องศานะครับพอได้มาประมาณนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็นำไข่ครับก็ค่อยใส่ลงไปในน้ำของเราเลยนะครับ
เวลาใส่ไข่อย่าหย่อนไข่ลงไปเลยนะคะให้หาทัพพีนะหรือว่ากระบวยอะไรบางอย่างนะคะตักไข่แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำแบบนี้เพื่อที่ว่าเปลือกไข่จะได้ไม่แตกค่ะและที่สำคัญนะคะให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าหม้อของเราไม่ได้เป็นใบเล็กเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเยอะค่ะใส่แค่ให้มันท่วมไข่ขึ้นมานิดเดียวพอนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำเยอะเกินไปอุณหภูมิมันจะร้อนเกินไปและจะทำให้ไข่เนี่ยมันจะกลายเป็นไข่ต้มไปเลยค่ะ หลังจากใส่ไข่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะทิ้งเอาไว้นะคะประมาณสัก7นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคาะดูกันตอน5นาที1ครั้งก่อนนะคะว่าได้หรือยังถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็ค่อยต่อมาเป็น7นาทีค่ะเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราจะไม่เหมือนใครนะคะนั่นก็คือเราจะมีการปรุงน้ำซอสนะคะที่เอาไว้สำหรับในการที่จะเอาไปปรุงโจ๊กค่ะโดยปกติแล้วเขาก็จะใช้ซอสแบบที่เป็นขวดอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสูตรของเราพิเศษมากๆเลยก็คือเราจะผสมกันระหว่างซอสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวสูตร1นะคะซึ่งอัตราส่วนก็จะอยู่ที่2ต่อ1นะคะเช่นถ้าเพื่อนๆจะใช้ซีอิ๊วขาว2ถ้วยก็จะใช้ซอสฝาเขียว1ถ้วยนะคะนี่เราก็จะทำน้ำปรุงเอาไว้อย่างนี้นะคะผสมกันไว้ล่วงหน้าเลยค่ะแล้วเพื่อนๆอาจจะใช้น้ำซอสตัวนี้นะคะเอาใส่ขวดแบบฝาบีบเป็นรู นะคะ อย่างนั้นก็ได้นะ จะได้บีบลงไปในถุงได้ง่าย ๆ หรือว่าจะเอาใส่ถ้วยเอาไว้แล้วก็ใช้ช้อนตักเวลาที่เราจะปรุงเสิร์ฟให้ลูกค้าก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือไข่ที่เราลวกมาแล้ว 5 นาทีนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะว่าตัวไข่แดงยังไม่สุกดี แต่ว่าไข่ขาวเนี่ยเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ เพื่อนๆอาจจะแช่ต่ออีกแค่ 1 นาที หรือว่าจะเอาขึ้นเลยก็ได้ค่ะ คือถ้าเกิดว่าชอบให้สุกมากกว่านี้ก็ต่อได้อีกสัก 1 นาทีนะคะ แต่ว่าสำหรับเราแล้วถือว่าโอเคละ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยแล้วกันค่ะ เวลาเอาขึ้นมานะคะ พอเพื่อนๆตักขึ้นมาจากน้ำร้อนแล้วก็อย่าลืมเอาไปน็อกน้ำเย็นด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะสุกต่อแล้วก็กลายเป็นไข่ต้มไปค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องนะคะของโจ๊กนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมีตับที่เราลวกไว้ หมูเด้ง หมูสับรวนนะคะ ไข่ลวกปาท่องโก๋แบบกรอบแล้วก็ปาท่องโก๋ตัวใหญ่ น้ำปรุงที่เราทำเอาไว้นะคะขิงอ่อนซอย แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเขาก็จะใช้แค่หอมซอยนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราเอามาประกอบร่างจัดแต่งใส่จานให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของโจ๊กทรงเครื่องนะคะ ที่เราได้ลองทำให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ที่ร้านนะคะ ก็ให้จัดประมาณนี้เลยค่ะ โดยที่เราจะใส่หมูเด้งไว้ฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็โรยเสริมมาด้วยหมูสับตัวนี้นะคะ ใส่ปาท่องโก๋ตรงนี้นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้เราใส่เป็นตับลวกของเราไว้ค่ะ ซึ่งหวานมากๆเลยนะ แอบชิมมาแล้วค่ะและก็มีไข่ลวกไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อเป็นพระเอก อันเนี้ยขวัญใจของทุกๆวัยเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำขายแบบที่ให้ลูกค้านะคะ ใส่ถุงกลับบ้านก็แนะนำว่าเพื่อนๆแยกผักนะคะ แต่ว่าตัวหมูแล้วก็ไข่แล้วก็ข้าวเนี่ยสามารถใส่รวมไปได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือให้เพื่อนๆเตรียมเป็นต้นหอมซอยกับขิงซอยนะคะ เอาแถมไปให้ลูกค้าด้วยค่ะนอกจากนี้ก็อย่าลืมให้น้ำเครื่องปรุงที่เราได้ทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ซอสปรุงรสที่เราได้ผสมกันไว้ มัดใส่ถุงเล็กๆแถมให้ลูกค้า รวมถึงเราอาจจะแถมแบบเป็นเครื่องปรุงแบบนี้ไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะ ในส่วนของต้นทุนนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ข้างใต้คลิปนะ ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้รู้นะคะว่าโจ๊กหม้อเวลเลอร์เทอร์เนี่ยนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าต้นทุนไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้โหมกระหน่ำใส่หมูเยอะแบบนี้นะคะ ใส่หมูแบบเหมือนเจ้าทั่วๆไปเนี่ยบอกเลยว่าต้นทุนไม่แพงค่ะถ้าเกิดอยากรู้ว่าต้นทุนแล้วก็อัตราส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกลงไปดูที่ข้างใต้คลิปนะคะ จะมีลูกศรชี้ลงนะคะ จิ้มแล้วก็จะมองเห็นเครื่องปรุงทั้งหมดเลยว่าใส่เท่าไหร่บ้าง รวมถึงจะมีลิงก์ไปที่เพจของเชฟแว่นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ก็ให้ตามไปดาวน์โหลดรูปที่เพจของเชฟแว่นได้เลยค่ะ เราอนุญาตให้ใช้ฟรีไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพพิเศษสำหรับคนดูchannel เรานะคะ เพียงแต่ว่าขอนิดนึงแล้วกันเนาะก็มาคอมเมนต์บอกเรานิดนึงค่ะว่าขอเอารูปไปโพสต์รับออเดอร์นะคะ เอาละเดี๋ยวทีนี้ก็มาชิมกันดีกว่านะคะ นี่ เดี๋ยวลองหม่ำดูนะคะหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3
ตายแล้วหมูเนี่ยละลายเข้าไปในปากเลยนะแล้วจะบอกว่าเครื่องปั่นรุ่น Professional ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะมันช่วยให้หมูเด้งมากเลยเอาทำลูกชงลูกชิ้นอะไรก็ได้หมดเลยนะคะใครสนใจเครื่องปั่นก็อย่าลืมนะไปถามจากแอดมินที่ในแฟนเพจก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ตัวหมูสับนะคะที่เรารวนเอาไว้ตรงนี้เป็นพระเอกเลยนะที่ไม่ค่อยมีใครทำนะคะตัวนี้มันจะเสริมทำให้เครื่องมันดูเยอะขึ้นนะคะในต้นทุนที่ไม่แพงเท่าไหร่นะตัวนี้จะเป็นตัวที่ลดต้นทุนให้เราได้คือทำให้ดูหรูหราแต่ราคาประหยัดค่ะเดี๋ยวลองชิมตัวนี้ดูนะ หอมมากๆหอมแบบเคี้ยวแล้ว ยิ่งเคี้ยวยิ่งมันนะคะเฮ้ยอันเนี้ยเจ๋งมากเลยอ่ะโคตรชอบเดี๋ยวลองกินกับไข่สักนิดนึงเนาะนี่เป็นพระเอกเลยนะคะเจาะไข่แดงก่อนนะ หม่ำแล้วนะ มันข้นหอมไม่คาวเลยนะคะด้วยเทคนิคที่เราพาเพื่อนๆทำนะเพื่อนๆจะได้ไข่ลวกที่หอมอร่อยมากๆกลืนลงไปเนี่ยเนียนมากๆเลยนะคะไม่มีความคาวไม่มีความเหม็นเลยหอมมันจริงๆค่ะและนี่ก็เป็นโจ๊กทรงเครื่องนะคะที่หวังว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้เพื่อนๆเอาไว้ทำขายกันนะคะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นนะคะมีโปรโมชั่นสำหรับคอร์สเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สหมูสะเต๊ะคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือคอร์สสลัดไฮโซใครสนใจคอร์สไหนก็อย่าลืมตามไปสอบถามจากแอดมินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตากล้องสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ